เอ่อรางจืดค่ะเพื่อนๆค่ะ มีเพื่อนๆหลายคนสั่งกิ่งพร้อมชำรางจืดเข้ามา อ้อก็เลยจะทำการตัดกิ่งแต่ว่าเอ่อหน้านี้รางจืดยังยังไม่มีอะน้อง อะน้องตัดเป็นกิ่งหนึ่งท่อนสองข้อ อ่าตัดชึบ ตัดข้อนั้นมาชึบนะคะ เวลาที่อ้อตัดส่งให้ลูกค้าเนี่ยอ้อจะตัดเป็นหนึ่งท่อนสองกิ่งอย่างนี้นะคะเพื่อน กิ่งข้อตาแรกของรางจืดตัวเนี้ย ชำเสียบลงดินเป็นรากงอก กิ่งที่สองก็คือเอ่อโผล่พ้นเอาไว้เป็นสำหรับ เอ่อแตกใบ เพื่อนๆสั่งกันเข้ามาอ้อก็จะทำการตัดกิ่งส่งให้นะคะเพื่อน แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนบอกว่าคุณอ้อครับ กลัวว่าผมปลูกไม่เก่งชำแล้วจะไม่ขึ้น สั่งที่อ้อเป็นกระถางนะเพื่อนนะอ้อส่งแบบยกกระถางเก็บเงินปลายทาง จะส่งสั่งแบบกิ่งสั่งแบบกระถาง ก็ตามแต่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ A U N G S A R A ศูนย์ เก้า อังสรา ศูนย์ เก้า กับต้นรางจืด ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ